Getting freaky on a Friday night yet.
Friday Night yeah เอ้ย เอ้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่เกม Friday Night Fuckin' กันอีกแล้วนะครับผม โอเคเราถึง week ไหนนะ ไม่ได้เล่นนานนะฮะ warm สักหน่อยนะ warm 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 ก่อนเจอคุณแม่เนี่ย เราต้องเจอคุณพ่อก่อนนะฮะ เราถึงจะเล่นได้ เข้าใจป่ะ เดี๋ยวมันไม่ชิน เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย มาคุณพ่อผมสู้ได้อยู่แล้ว คุณพ่อ เพื่อลูกสาวของคุณพ่อผมทำทุกอย่าง ตืดตืดโอ้โหไม่ได้เล่นนานว่ะไม่ชิน <laughs> กดผิดเยอะอยู่เมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย มาเลยคุณพ่อตัดมาชุดใหญ่ <laughs> ติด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  <laughs> กดผิดโคตรเยอะเลย อ้าวลืมกด จะแพ้คุณพ่อแล้วอะไรกันเนี่ย มาคุณพ่อมา <laughs> กดผิด ตืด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  เย่ มาเลยคุณแม่ ผมจะชนะคุณแม่ให้ได้ในโหมด easy ก่อนเลย <laughs> Mommy must murder นะฮะ คุณแม่จะปาดคอเรานั่นเอง โอ้ย อยู่ที่ไหนนี่ อยู่บนรถ เสียงคุณแม่เป็นเอกลักษณ์มาก เฮ้ย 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 ขนาด easy ยังกดผิดเลยเนี่ย โอ้โห น่าอัปยศอดโหดสูงมาก ปั๊บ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  มา มาแบบยาวๆครับคุณแม่ โอ้คุณแม่มีตัวลากยาวเยอะอะ เฮ้ย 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 มันอยู่นะคุณแม่ <laughs> กดผิดอะ โอ้โห เฮ้ย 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 แน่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 มาแล้วตัวลากปั๊บปั๊บลาก ลาก ลาก ขึ้น ลาก ลง เออ เออ มา เฮ้ย เฮ้ยเพลงคุณแม่นี่สุดยอดเลย มาแล้วตัวล่างยาวๆคุณแม่ ประสานเสียง ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหปีปีเป็นการจบเพลงด้วยแหมสุดยอดเลย มาแล้วเพลงต่อไป มายัง มีรถผ่าน
Three, two,
แล้วคิดยังไงมาร้องกันบนรถเนี่ยคุณแม่ ไม่ปิวกันแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ เพลงนี้เพลงนี้ดูดูแบบชิวๆเนาะ ฟังได้ชิวๆนะเพลงนี้ อ่ากระตุกกระตุก เออ คุณแม่แซ่บเวอร์ นั่นแม่เธอเหรอ ป๊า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 เออผมไม่ผิดเลยเว้ยแม่ทำได้ไงไหมฮะ มาแล้วคุณแม่จัดชุดใหญ่ใส่ผมแล้ว ปั๊บประดับประดับปั๊บ โอ้ยตัวเบิ้ลตัวแบบมาติดติดกันให้กดไม่ทันนิ้วพันเอาไปแต่ลิ้นพัน เฮ้ยเออเออเพลงนี้เพลงนี้ไม่ยากเพลงนี้แบบหรือหรือว่ายังไม่ถึงจุดไคลแม็กซ์วะ ตืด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 โอ้ยมาติดกันน่ะโอ้ย เอาเมื่อกี้กดผิดได้ไงวะ ดอกสุดท้ายเมื่อกี้กดผิดเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออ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  ไม่ผิดต้องไม่ผิดเดี๋ยวแพ้คุณแม่นะ ประสานเสียงครับ โอ้โหคุณแม่เล่นชุดใหญ่แล้ว เราล้อเป็น background ให้คุณแม่ เขาเรียกว่าอะไรวะคอรัส โอ้โหสุดยอดเข้าขากันได้ดีมากสมกับเป็นแม่ยายกับลูกเขย
Three, two, one.
มาแล้วเพลงสุดท้ายโอ้โหเสร็จคุณแม่แน่เพลงนี้คุณแม่น่าจะเอาจริงว่ะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ใจเย็นคุณแม่ใส่ชุดใหญ่ตอนเริ่มเลยอะใจเย็นนะคุณแม่นะ เฮ้ยเมื่อกี้กดไม่ได้นี่ไงวะ ตึ๊ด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  เออเข้ามาเลยครับคุณแม่ผมบอกพร้อมพร้อม พร้อมบวก คุณแม่จัดชุดใหญ่สุดๆ นี่ easy นะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรชิวๆไปก่อนเนี่ย easy นี่ easy นะคุณแม่ใจเย็น คุณแม่ใส่ชุดใหญ่ให้ผมแล้ว อ่าชิวๆคุณแม่ โอ้คุณแม่ drop the beat แล้ว เอาวะเออเออเออ เฮ้เฮ้เฮ้ เพลงนี้มันน่าโยกจริงเลยไหมลุกขึ้นกดไปด้วยได้ไหมเนี่ยลุกขึ้นเต้นเลย มาเทตัวคุณแม่ มาหลายๆตัวผมกดไม่ทัน โอ้เพลงคุณแม่โคตรมันอ่ะ อย่าดูถูกคุณแม่นะฮะ เฮ้ยเกือบกดไม่ทัน ป๋าบตัวยาวตัวยาว โอ้โหมาเป็นสเต็ป เพลงนี้นานมาก อุ้ยเพลงนี้ขนาดนี้ easy ยังต้องสี่หมื่นแล้วยาวจริงเพลงนี้ มาคุณแม่อันนี้เมื่อกี้ easy อันนี้ normal normal เลยมาคุณแม่มา ชื่อเพลง Satin Panty โอ้โห hardcore จัด อันนี้ normal เนี่ย เพลงนี้ยัง soft อยู่ ทำไมว่าต้องกระตุกตอนโน้ตยาวมาด้วยเนี่ยโอ้โห เออคุณแม่ มามาแล้วมาเยอะเกิน โอ้ตัวยาวๆโอเคขอยาวๆทีละตัวได้ไหม <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ชุดใหญ่ กดผิดเยอะๆกดผิดเยอะๆแต่ก็แต่ก็ยังได้อะ เฮ้ยไม่ผิดเลยเมื่อกี้หรือเปล่าวะ ดูไม่ทัน ปั๊บปั๊บปั๊บขอใช้มาธิหน่อย เออคุณแม่จัดมาจัดมาจัดมาเบิ่มเบิ่มน่ะ มาทีละตัวแล้วทีละตัว เออ ปั๊บปั๊บอืมอืมโยกหัวตามคุณแม่แล้วเนี่ย โยกหัวเราต้องกดด้วย <laughs> ไม่ใช่ลืมกด อืมเนี่ยตัวยาวๆนี่ทำให้เราได้คะแนน ปั๊บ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 โอ้ ยังกดผิดอีกอ๋อ อ๋อลืมดูโอ้โห ไม่ไม่เพราะเลยตอนจบ <laughs> เอาใหม่คุณแม่
Three, two, one,
go เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย จัดไปจัดไป โอ้มันกระตุกเมื่อกี้ ผิดจังหวะเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย กดกดกดแล้วก็กดกดกดขึ้นซ้ายขวาลงซ้ายซ้ายขึ้นซ้ายขวาลงซ้ายซ้ายขึ้น เออเออ โอ้ย นี่ normal normal คนชอบฟังเพลงน่าจะชอบเกมนี้นะ เหมือนเหมือนเหมือนผมเนี่ยคือชอบฟังไงแต่เล่นไม่ไหววะ แต่ทั้งฟังทั้งเล่นมันน่าจะอินเนาะ ตึ๊ดตึ๊ด เหมือนคุณแม่แบบเสียงใสมากอะ อารมณ์แบบร้องเพลง เฮ้ยเฮ้ย ช้าๆคุณแม่ช้าๆแดนเซอร์คุณแม่นะโยกอยู่ข้างหลังอะ เฮ้ยคือประสานเสียงมาแล้ว เขากดกันยังไงเขาเตรียมนิ้วกันเนี่ยเวลาเขาเล่นเนี่ย ผมแบบกดมั่วไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยจบสวยอยู่ สามหมื่นหกพันว่ะอืม
Three, two, one, go!
มาแล้วเพลงที่สามจะรอดไหมนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ลงลงลงขึ้นลงลงลงซ้ายอืมอืมพูดไปด้วยกดไปด้วยมันกดผิด <laughs> เฮ้ยมาแล้ว normal normal ขึ้น ลงซ้ายขึ้นไม่รู้จะพูดอะไรวะต้องพูดลูกศรออกไป ผมไม่รู้จะพูดอะไรเดี๋ยวกลัวผู้ชมเหงา โยกไปเลย girlfriend โยกไป คุณแม่ร้องเพราะใช่ไหม อือก็ผิดผิดบ้างอะเมื่อกี้ผิดบ้างเนาะ คนเรามันก็ผิดกันได้ มาแล้วมาแล้ว เอ้ยคุณแม่ drop the beat หนักแน่น <laughs> ตัวกดผิดจังหวะเลยเกินเมื่อกี้ มาคุณแม่มาพร้อมกันต้องพร้อมกัน ให้สมาธิอยู่สมาธิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซโล่ไปเลยคุณแม่ผมนั่งดูเฉย โอ้ยเกิดกดไม่ทันกดไม่ทัน สี่หมื่นแล้วน่าจะจบแล้วใกล้จบแล้ว แล้วก็ท่อนสุดท้ายมาคุณแม่จัดมา <laughs> ยังมีการกดผิด ท่อนรองยาวหายไปไหนวะ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้บอกเลยว่าเอ่อถ้าให้เล่นต่อไปนี้ก็คงจะแบบท่านผู้ชมจะเห็นภาพเอ่อ boyfriend กระดูกหักรัวๆนะฮะซึ่งมันเป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าใครที่ชอบหรือไม่ชอบมันก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย